หลังจากคลิปที่แล้วนะที่เราลงเป็นที่นอนเสริมรับแขกใช่ไหมทุกคน แต่มีเพื่อนๆถามมาว่าสามารถนอนเป็นที่นอนนวดได้หรือไม่นะ วันนี้แอดมินก็เลยสงสัยเหมือนกันนะ พอดีแม่ที่บ้านนะชอบนวดก็เลยจัดหมอนวดมาให้คนนึง ทดสอบเลยถามพี่หมอนวดเลยว่ามันโอเคไหมนะก่อนหน้านี้เราก็เคยนัดพี่หมอนวดมานะ
แต่
แต่ว่าที่นอนเราไม่ค่อยอำนวยนะ เวลามาทีนึงนี่ก็คือต้องปูผ้านะ ทีนี้ปูผ้ามันก็จะเป็นลื่นๆ เวลานวดเวลาอะไรมันก็จะไม่ค่อยสะดวกนะ
และอันนี้ไม่ต้องมาถามนะว่าทำไมไม่นวดที่ร้าน
ก็เราไม่สะดวกนะ เราสะดวกนัดมานวดที่บ้านดูภาพในคลิปไปเพลินๆก่อนนะทุกคน
ลอง
อันนี้คือก็ให้นวดตามจริงเลยก็เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูงานที่นอนนะ
แล้ว
สังเกตตรงเข่าพี่หมอนวดนะ ทุกคน มันจะออกหนึบๆ ไม่ได้ยวบหรือไม่ได้แบบนุ่มเกินนะเรียกได้ว่าเป็นที่นอนสำหรับนวดเลยก็ได้นะ
เรียก
ตัวนี้ผลิตจากยางพาราแท้ทั้งแผ่นนะ ขึ้นรูปมาทุกคนรองรับสรีระได้ดีใครชอบปวดหลังนอนแบบไม่ชอบเด้งนะ
ถ้า
ชอบนอนหนึบๆเนี่ยแนะนำรุ่นนี้เลย แล้วก็นอกจาก 3 ฟุตตัวนี้นะ จะมี 3 ฟุตครึ่ง 4 ฟุตไม่มี 3 ฟุตครึ่ง3.5 ฟุต 5 ฟุต แล้วก็ 6 ฟุตที่มันนอนได้ 2 คนก็มีเหมือนกันนะ แบบ 3 พับใจยังไงนะ
สน
เดี๋ยวแอดมินจะปักพิกัดไว้ให้ตะกร้าเหลืองด้านล่างนี้เลยเด้อบอกไปทุกคนตัวนี้รับประกัน
เออลืม
10 ปีนะ แล้วก็ส่งฟรีทั่วไทย